วันนี้ฉันมีนิทานอยากเล่าให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหาร อดทนเวลาเขายืนเขาแนบปืนกลไว้ข้างกาย ทั้งที่เขาไม่เคยใจร้ายและไม่เคยคิดฆ่าคนแต่เป็นอีกคืนที่เขาต้องออก
คุณทำงานวันละกี่ชั่วโมง บ่อยแค่ไหนที่คุณมองออกไปยังทะเลตึกรูปสี่เหลี่ยมแล้วคุณรู้สึกว่าคุณติดกับ กี่ครั้งในชีวิตที่คุณรู้สึกเหมือนคุณตายไปแล้ว จงเลือกที่จะอยู่ ฆ่าให้เลือดฉีดพล่านไปด้วยอะดรีนาลีน พาตัวเองไปสู่ประสบการณ์แปลกใหม่ พบคนใหม่ๆที่พร้อมจะก้าวไปกับโลกเหมือนกับคุณ
ที่จะสละทุกอย่างด้วยยศอันน้อยนิด
ใน
ขอเพียงคนในชาติได้หลับสบาย เขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ใช่มลาย ในราตรีที่ด้ามขวานลุกเป็นไฟ ประเทศไทยเจ้าเอ๋ยมีคนฝากเพลงนี้มาให้
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงตรงนี้ฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉัน